นี่คือเรื่องจริงของแผ่นดินไทย เรื่องของพระราชาผู้ให้ และราษฎรที่ไม่ลืมศักดิ์ศรี เมื่อเมตตาถูกทดสอบด้วยการล้ำแดน ความสงบนิ่งของคนไทย จะยังคงเป็นเพียงเงา หรือจะกลายเป็นแสงที่ลุกขึ้นเพื่อปกป้องความถูกต้องอีกครั้ง ตำนานเงาแห่งแค้มป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง จากความเมตตา สู่ไฟแห่งศักดิ์ศรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โลกทั้งใบกำลังไหม้ด้วยสงครามเย็น ในดินแดนกัมพูชา เสียงปืนและควันไฟจากเขมรแดง กลืนเอาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านให้หายไปในพริบตา ผู้คนหลายหมื่นหนีตาย เดินเท้าเปล่าผ่านชายแดน ถือเพียงลูกในอ้อมแขนกับคำภาวนาในใจ เมื่อข้ามแม่น้ำมาสู่ฝั่งไทยดินแดนที่พวกเขาไม่รู้จัก ก็พบกับเงาของแสงที่รออยู่ ทหารไทยไม่ได้ยิงไล่ แต่กลับยื่นข้าวกับน้ำให้ เพราะพระมหากษัตริย์ไทยมีพระราชดำริว่า เขาเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนมนุษย์ที่หนีภัย หากเราผลักเขากลับไป เท่ากับเราผลักเขาเข้าสู่ความตาย ชายแดนจังหวัดสระแก้ว จึงกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของความเมตตา รัฐบาลไทยและกองทัพภาคสองร่วมกับสภากาชาดไทย รับพระราชดำริมาจัดตั้งค่ายผู้ลี้ภัยหนองจาน แคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง เต็นท์สีขาวถูกปักเรียงราย อาหารและยารักษาโรค ถูกลำเลียงจากสภากาชาดในพระบรมราชูปถัมภ์ เด็กเล็กได้รับการฉีดวัคซีน ผู้หญิงมีสถานพยาบาลคลอดลูก และทุกคนได้รับที่พักพิงเล็กๆบนแผ่นดินไทย เพื่อหายใจอีกครั้ง ในยามค่ำ แสงตะเกียงในแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ส่องเป็นดวงดาวหลายพันดวง ผู้ลี้ภัยเรียกกันว่า เมืองแห่งแสงของกษัตริย์ผู้ใจดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พระราชทานงบประมาณผ่านสภากาชาดให้สร้างโรงเรียนในค่าย ให้คนไทยไปสอนภาษาให้เด็กกัมพูชาได้เรียน โครงการพระราชดำริในพื้นที่ใกล้เคียง ยังส่งเสบียงจากไร่หลวงมาช่วยหล่อเลี้ยง มีการสอนอาชีพ ปลูกผัก ทอผ้า เลี้ยงสัตว์ เพื่อให้พวกเขาพึ่งตนเองได้ แผ่นดินนี้ไม่เพียงให้ชีวิต แต่ให้ศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์กลับคืน แคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมตตาธรรม ที่โลกยกย่องว่าเป็นแบบอย่างของมนุษยธรรมในเอเชีย แต่เวลาผ่านไปเมื่อสงครามเริ่มสงบ ความเมตตาเริ่มถูกใช้เกินขอบเขต บางกลุ่มในค่ายเริ่มอ้างสิทธิ์ในที่ดิน ขุดคลอง สร้างกระท่อม ปลูกข้าว และอ้างว่าพื้นที่นั้นคือของเรา ไทยอนุญาตให้อยู่ ให้อาชีพ ให้ข้าว ให้ยา แต่แทนคำขอบคุณ กลับกลายเป็นการอ้างกรรมสิทธิ์ เสียงกระซิบเริ่มดังว่า ทำไมต้องคืนที่ดินให้ไทย ในเมื่อเราอยู่มานานแล้ว เมตตาเริ่มถูกบิดเบือน แสงเริ่มถูกบดบังด้วยเงาแห่งความโลภ เมื่อเวลาผ่านเข้าสู่ทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐบาลไทยเริ่มเจรจาให้ผู้ลี้ภัยกลับประเทศ แต่บางส่วนกลับปฏิเสธ บ้างมีการขยายบ้าน บ้างสร้างวัด บ้างเปิดตลาด จนแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง กลายเป็นหมู่บ้านกึ่นถาวร และในยุคต่อมา เมื่อพรมแดนมีปัญหาที่ดิน บางพื้นที่ของแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ถูกชาวกัมพูชาครอบครองต่อ กลายเป็นเขตทับซ้อนที่ไทยยังเจ็บใจมาจนถึงปัจจุบัน เมตตาที่เคยให้ กลายเป็นเงาของการถูกยึด ทหารรุ่นเก่าพูดด้วยน้ำตาว่า
เราปกป้องเขาจากลูกปืน แต่วันนี้ลูกหลานเขากลับถือเอกสารมายึดแผ่นดินเรา แล้วลูกหลานเราล่ะ จะต้องไปอยู่ที่ไหน แม้เมตตาถูกลืม แต่พระราชดำรัสไม่เคยสูญ อย่าให้ความดีของเราต้องดับเพราะคนไม่เห็นค่า ทำดีแล้วเขาเนรคุณ ก็ถือว่าเราทำดีเพื่อทำ มิใช่เพื่อคำชม คำนั้นกลายเป็นร่มเงาให้หัวใจทหาร อาสาสมัคร และประชาชนไทย ที่ยังเชื่อในพระมหากรุณาธิคุณ และยังภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง แผ่นดินไทย ได้ให้ชีวิตแก่คนทั้งโลก ทุกวันนี้ บริเวณหนองจานที่เคยเป็นแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง กลายเป็นพื้นที่ชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์อยู่ แต่สำหรับคนไทยบางคน มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ดิน มันคือรอยแผลในใจ กลางคืน เมื่อดวงจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านเล่าว่าเห็นเงาทหารไทยคนหนึ่ง ยืนเฝ้าชายแดน มือถือธงไตรรงค์มองไปทางฝั่งโน้น ราวกับกำลังปกป้องแผ่นดินผู้ให้ไม่ให้ถูกลืมอีก เงานั้นไม่ใช่ผี แต่คือเงาแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ที่ยังคงคุ้มครองชายแดนของพระองค์อยู่จนวันนี้ เมตตาไม่ใช่การยอมจำนน ความดีไม่ใช่ใบอนุญาตให้ใครล้ำเส้นแผ่นดิน ครั้งหนึ่ง ไทยยื่นมือให้เพื่อนบ้านที่หนีตาย เปิดแผ่นดินให้พักอาศัยภายใต้พระมหากรุณาธิคุณ ให้ข้าว ให้ยา ให้ชีวิต แม้ในวันที่คนไทยเองยังยากจน แต่เรายังยืนหยัดว่าชีวิตมนุษย์มีค่าเสมอกัน แต่เมื่อสงครามจบ เมตตากลับถูกตีเป็นความอ่อนแอ ผู้ลี้ภัยบางกลุ่มไม่กลับประเทศ กลับขยายเขตบ้าน สร้างวัด สร้างตลาด ยึดพื้นที่ที่เคยเป็นแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง จนกลายเป็นหมู่บ้านที่อ้างกรรมสิทธิ์ว่านี่คือแผ่นดินของเรา แผ่นดินที่ไทยให้พักชั่วคราว วันนี้ถูกอ้างสิทธิ์เป็นของผู้ลืมบุญคุณ เลือดของทหารไทยที่เคยปกป้องชายแดน กลายเป็นรอยเท้าที่คนอื่นเหยียบอย่างไม่รู้ค่า เสียงสวดมนต์ที่เคยขอบคุณ กลายเป็นเสียงปักธงยึดครอง แต่แผ่นดินนี้มีหัวใจของบรรพชนอยู่ในทุกหยาดดิน พระมหากษัตริย์ทรงเมตตา แต่พระองค์ก็ทรงยุติธรรม เมตตาไม่ใช่ยอมให้รุก และความเงียบของไทยก็ไม่ใช่ความกลัว เมื่อเงาแห่งการเนรคุณบดบังแสงแห่งเมตตา แสงนั้นจะกลับมาในรูปของไฟแห่งความยุติธรรม ไฟนั้นคือหัวใจคนไทยที่ไม่เคยลืมบุญคุณของพระราชา ไม่เคยลืมเลือดของบรรพชน และไม่เคยยอมให้ใครขโมยแม้ฝุ่นหนึ่งของแผ่นดินนี้ ทุกวันนี้ เส้นพรมแดนที่ยังถูกทับซ้อนอาจเป็นเพียงเส้นหมึกในแผนที่ แต่ในใจของคนไทย มันคือเส้นศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันลบได้ เราให้อภัยได้ แต่เราไม่ยอมถูกลักสิทธิ์อีก เมตตาอาจทำให้เรายื่นมือก่อน แต่ความยุติธรรมจะทำให้เรายืนหยัดจนได้แผ่นดินคืน และในวันที่แสงใหม่แห่งความถูกต้องสาดขึ้นเหนือผืนชายแดน เงาแห่งการเนรคุณจะมลายหายไปเอง เหลือไว้เพียงเสียงหนึ่งที่ก้องอยู่ในลมหายใจของชาติ นี่คือแผ่นดินของไทยที่พระราชาให้ด้วยเมตตา และลูกหลานจะทวงคืนด้วยศักดิ์ศรี